โยโยโยบ่าย2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับ เอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์ Monday Night นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตี 2:45 เกาโชเซลาอิตาลีครับลาซิโออันดับ 9 จะเปิดบ้านเจอกับโคโมอันดับ 6 ลาซิโอ 28 แต้มจากการชนะ 7 เสมอ 7 แพ้ 6 เกมล่าสุดในลีก บุกชนะเวโรนามา 1-0 นะครับมาริซิโอซารีครับก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างอเลสซิโอโรมาโยรีคุมเกมรับ ตรงกลางมีมาเทียสเวซีโนเคนเนตเทเลอร์นะครับแนวรุกข่าวดีครับมักเตียซัตคานยี่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้ครับไหนจะมีกุสตาฟอีซักเซนปีกเดนมาร์กหน้าเป้าเป็นทิยานี่นอสลินนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับโคโม่ 34 แต้ม จากการชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ 4 ครับ เกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเอซีมิลานมา 1-3 นะครับ ก็เชสฟาเบกัสยังหมดสิทธิ์ใช้งานอามาโรโมราต้ากองหน้าทีมชาติสเปนนะครับที่ยังเจ็บยาว ตัวหลักก็โอลิเวอร์เคมคุมเกมรับตรงกลางลูคัสดาคุนยาแนวรุกเนี่ยมีนิโก้ปาส มาตินบาตูริน่าเมอร์กิมวอตโวด้านะครับข้างหน้านาตาซิออสดูวีการ์ดหัวหอกทีมชาติกรีซครับเจอกันนัดแรกเนี่ยเป็นโคโม่เปิดบ้านชนะ 2-0 คู่นี้ก่อนเกมเขามองลาซิโอเป็นต่อเล็กน้อยนะครับจริงๆจะว่าไปภาพรวมช่วงหลังลาซิโอเนี่ย5นัดหลังสุดในลีกชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 อาจจะแพ้น้อยแต่ก็หนักไปทางเสมอนะครับในขณะที่โคโม่เนี่ยก็ 5 นัดหลังสุดในลีกชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับเอาจริงเป็นทีมที่ภาพรวมโอเคเลยครับวันที่แพ้มิลานก็เข้าใจได้นะครับแน่นอนก่อนเกมเขามองลาซิโอเหลื่อมนิดๆแต่พี่เจตบอกเลยครับ ชั่วโมงภาพรวมชั่วโมงนี้โคโม่ไม่ได้เป็นรองลาซิโอเลยครับแถมโคโม่เป็นทีมที่ระบบการเล่นดีนะครับวัดใจโคโม่ดีกว่าครับพี่เห็นมองว่าจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยให้เชียร์โคโม่เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย